ตอนที่ 417 เส้นทางข้างหน้า ดินแดนแห่งนิรันดร์สิ่งมีชีวิต 29 ตน แทบจะไม่เคยมารวมตัวกันเลย หลัวเฟิง เมื่อไหร่ เจ้าจะมีการเฉลิมฉลองในฐานะขุนนางเทพล่ะ คาฟูถามพร้อมรอยยิ้ม ข้าไม่ได้ไปดินแดนผู้ฝึกฝนของเจ้ามานานแล้ว เลยถือโอกาสจะไปสำรวจดูสักหน่อย เหล่าเทพอมตะคนอื่นๆ ก็มองไปที่หลัวเฟิงเช่นกัน สำหรับการเฉลิมฉลองของหลัวเฟิง พวกเขาเกือบทั้งหมดจะส่งร่างอวตารมาร่วมงาน ดินแดนลี้ลับ ที่ข้าปกครอง ดินแดนกระเรียนโลหิต กำลังอพยพกลับไปยังดินแดนผู้ฝึกฝน หลัวเฟิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม เมื่อดินแดนกระเรียนโลหิตมาถึงบ้านเกิดของข้า นั่นจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ผู้ที่พึ่งพาการปกครองดินแดนลี้ลับ เพื่อคงความเป็นอมตะ มักจะจัดงานเฉลิมฉลองในดินแดนลี้ลับ ดังนั้นไม่มีใครแปลกใจกับการตัดสินใจของหลัวเฟิง ท่านซาโจ ท่านพอมีเวลาไปร่วมผจญภัยในหุบเขาธงด้วยกันไหม ลูกบาศก์ประหลาด ปีศาจรูน ถาม ตกลง หญิงชุดคลุมเทาซาโจพยักหน้า ข้าไปได้ทุกเมื่อ หลังจบงานชุมนุมนี้เราไปกันเถอะ ปีศาจรูนมองไปรอบๆ ใครก็ตามที่อยากร่วมเดินทางไปกับเราก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะ ไปด้วยกัน บรรพบุรุษงูอนันต์ก็พูดแทรกขึ้นมาเช่นกัน โดยรวมแล้วมีสิ่งมีชีวิตอมตะ6ตนที่พร้อมจะร่วมเดินทางไปหุบเขาธงด้วยกัน หลัวเฟิงที่ฟังอยู่ด้านข้างเขาได้เรียนรู้มากมาย เกี่ยวกับดินแดนลึกลับ จากคลังข้อมูลของดินแดนต้นกำเนิด หุบเขาธงเป็นหุบเขาลึกลับที่หล่อเลี้ยงด้วยห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต ที่ซึ่งการโจมตีอันน่าสะพรึง กลัวจะค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างไม่มีแบบแผน มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ข้ามผ่านหุบเขาธงทั้งหมด ประโยชน์สูงสุดของหุบเขาธงคือการได้สัมผัสกับการโจมตีที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด มันส่งผลกระทบบางอย่างต่อการสำรวจเส้นทางของตนเอง ซาโจได้ไปเยือนหุบเขาถงมากที่สุด และเทคนิคการสังหารบางอย่างของนางก็พัฒนาขึ้นมาจากการโจมตีของหุบเขาถง สิ่งมีชีวิตทั้ง 29 แห่งแดนนิรันดร์และกลุ่มหลักทั้ง 4 หลัวเฟิงสังเกตการสนทนาของพวกเขา และสังเกตเห็นประเด็นที่น่าสนใจบางอย่าง ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด ค่ายผู้ฝึกฝนค่ายไอพีและกลุ่มอิสระ3กลุ่มหลักแรกแทบไม่สนใจกันเลย ตรงกันข้าม ข้อเสนอจากกลุ่มอิสระมีแนวโน้มที่จะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายมากกว่า พวกเรา8เทพผู้ฝึกฝนนั้นแตกต่างกันจริงๆ หลัวเฟิงฟังการสนทนาของบรรพบุรุษเหล่านี้มาพบกันเพื่อผจญภัย พบกันเพื่อสำรวจสมบัติ แต่เหล่าผู้ฝึกฝนแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมเลย เหล่าผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่อาศัยการตรัสรู้ การสำรวจดินแดนลึกลับที่สะท้อนถึงพวกเขาเป็นครั้งคราว เช่นเดียวกับทรัพยากรอื่นๆเหรอ การปกป้องทรัพยากรของกลุ่มโลก 3,600 ก็เพียงพอแล้ว พวกเขาไม่มีความทะเยอทะยานที่จะแสวงหาทรัพยากรในดินแดนที่กว้างใหญ่ หลังจากเดินทางผ่านมา10ยุคดินแดนลึกลับ ดินแดนกระเรียนโลหิต ก็มาถึงกลุ่มโลกมืดในที่สุด ขณะนี้กลุ่มโลกมืดได้เปลี่ยนชื่อเป็น กลุ่มโลกกาแล็กซี่ และดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดได้เปลี่ยนชื่อเป็น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งกาแล็กซี่ นี่คือสิ่งที่เหล่าขุนนางทุกคนทำ แต่ละคนจะเปลี่ยนชื่อดินแดนสมบูรณ์ของตนเป็นชื่อที่ตนเองชอบ ดินแดนกระเรียนโลหิตอันกว้างใหญ่อันไร้ขอบเขต เป็นที่ตั้งของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน ระดับสูงกว่า 7.5 พันล้านตน ตระกูลดินแดนกระเรียนโลหิต เหลือเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของหลัวเฟิง ขณะที่ส่วนที่เหลือถูกส่งไปทำงานอย่างหนักในดินแดนของขุนนางเทพคนอื่นๆ นี่คือกรณีของเทพผู้ฝึกฝนทั้ง8แม้ว่าพวกเขาจะกดขี่สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง และสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกด้วยตนเอง พวกเขาก็ยังคงแบ่งปันกับทั้งค่าย งานฉลองสิ้นสุดลงแล้ว หลัวเฟิงไปส่งแขกจำนวนมาก แม้แต่ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดก็ส่งร่างอวตารมา โดยมีจักรพรรดิ6องค์รวมถึงบรรพบุรุษงูอนันต์ และมีร่างอวตารจากบรรพบุรุษทั่วไปมากถึง 31 องค์ ค่าย IP ก็ส่งร่างอวตารมามากถึง 21 องค์ พร้อมกับร่างอวตารจากกองกำลังที่อ่อนแอกว่ามากมาย ร่างอวตารบรรพบุรุษมากกว่า100 องค์มาร่วมกันเป็นสักขีพยาน จำนวนร่างอวตารบรรพบุรุษจากผู้ชมยังสะท้อนถึงอิทธิพลของพิธีงานฉลองในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด เช่นเดียวกับ 3 จักรพรรดิแห่งทะเลสายฟ้า การเฉลิมฉลองของพวกเขาดึงดูดผู้ชมได้น้อยกว่ามาก พวกเราไปกันเถอะ ท่านหลัวเฟิงไม่ต้องไปส่งพวกเราแล้ว หลังจากแขกคนอื่นๆ ออกไปหมดแล้ว เหล่าผู้ฝึกฝนอีก7คนก็จากไปทีละคน เหลือเพียงท่านโม่หมานในตอนท้าย หลัวเฟิง โม่หมานเดินเข้าไปหาหลัวเฟิง แล้วกล่าวว่า ท่านเคยสัญญาว่าจะช่วยข้านี่ ตอนนี้เลยเหรอ หลัวเฟิงถาม ข้าสามารถออกเดินทางได้ทุกเมื่อ เมื่อได้ยินเช่นนี้ โม่หมานก็ยิ้มด้วยความพอใจ กับความตรงไปตรงมาของหลัวเฟิง ยังไม่ถึงเวลายังมีดินแดนลี้ลับ พิเศษ ดินแดนผันผวน ซึ่งข้าจะค้นพบได้เพียงครั้งเดียวในทุกๆแสนยุค มันจะปรากฏขึ้นอีกครั้งในอีกประมาณ 5,000 ยุค เมื่อมันปรากฏขึ้น เราต้องออกเดินทางทันที รับทราบไม่มีปัญหา หลัวเฟิงตอบกลับ ขอบคุณนะ โม่หมานก้าวเท้าออกไปร่างของเขาก็กลายเป็นคลื่นและหายวับไป หลัวเฟิงยืนอยู่ท่ามกลางทะเลโลหิตอันไร้ขอบเขต เสื้อคลุมสีโลหิตบนร่างของเขาปลิวไสวอยู่กลางอากาศ ในที่สุดข้าก็มีเวลาที่จะไปพัก และวิเคราะห์ เส้นทางกระบี่หุนหยวน ต่อเสียที หลัวเฟิงคิดพลางมองออกไปไกลๆ ไม่ไกลนักในห้วงเวลาคือโลกต้นกำเนิดทวีปต้นกำเนิด ดินแดนกระเรียนโลหิตอยู่ใกล้กับโลกต้นกำเนิดทวีปต้นกำเนิดมาก หากในอนาคตเกิดวิกฤตการณ์ที่ไม่อาจคาดคิด หลัวเฟิงจะย้าย ดินแดนกระเรียนโลหิตอีกครั้งเพียงชั่วครู่ดินแดนกระเรียนโลหิตก็จะเข้าใกล้ทวีปต้นกำเนิด ทะเลโลหิตอันไร้ขอบเขตสามารถปกป้อง โลกต้นกำเนิดทวีปต้นกำเนิดได้อย่างเต็มที่ ตามสถานการณ์ที่ทราบกันดีไม่น่าจะมีสิ่งใดคุกคามโลกต้นกำเนิดที่ข้าอาศัยอยู่ได้ แต่โลกต้นกำเนิดของบ้านเกิดข้าเกี่ยวข้องกับชีวิตและความปลอดภัยของญาติมิตรและมิตรสหายของข้า เมื่อมีโลกต้นกำเนิดของทวีปต้นกำเนิดอยู่แล้วข้าก็สามารถชุบชีวิตสิ่งมีชีวิตได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าโลกต้นกำเนิดหายไปก็ไม่มีทางฟื้นคืนชีพได้อีกหลัวเฟิง ต้องมั่นใจว่าโลกต้นกำเนิดของบ้านเกิดจะปลอดภัย ในพื้นที่หุนหยวนอันไร้ขอบเขตความขัดแย้งไม่เคยหยุดนิ่ง ค่ายไอพีซึ่งเพิ่งยอมแพ้ให้กับค่ายผู้ฝึกฝน มีบรรพบุรุษบางคนไปรุกรานกองกำลังที่อ่อนแอกว่าโดยรอบ แย่งชิงทรัพยากรไป กองกำลังที่อ่อนแอกว่าเหล่านี้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมค่ายหลัก พวกเขามีความมั่นใจและแน่นอนว่าการต่อสู้นั้นดุเดือด ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดและค่ายผู้ฝึกฝนยังคงเงียบสงบ เนื่องจากเคยต่อสู้กันอย่างดุเดือดมาก่อน ฝ่ายหนึ่งสูญเสียบรรพบุรุษไป 11 คน อีกฝ่ายหนึ่งสูญเสียดินแดนไปมากมาย และโลกต้นกำเนิดจำนวนมากถูกทำลาย ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย สงครามครั้งนี้ช่างคุ้มค่าจริงๆ ทรงกลมแห่งแสงขนาดมหึมาบรรจุแสงอันไร้ขอบเขตอยู่ภายใน นี่คือร่างที่แท้จริงของบรรพบุรุษอนันต์ ในฐานะหนึ่งในสามพลังสูงสุดของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด บรรพบุรุษอนันต์ไม่เคยบรรลุถึงขั้นอมตะ ดังนั้นมันจึงยืนหยัดอย่างมั่นคงเคียงข้างฝ่ายยุทธการหลัก มันต้องการการทดสอบที่มากพอ ต้องการทรัพยากรมากมายเพื่อช่วยให้ตัวเองก้าวหน้าต่อไป ผ่านยุคสมัยอันยาวนานอุปสรรคมากมายนับไม่ถ้วน จนถึงวันนี้ในที่สุดข้าก็คว้าความหวังแห่งอมตะไว้ได้มองเห็นเส้นทางข้างหน้าอย่างชัดเจน ณ บัดนี้ บรรพบุรุษอนันต์กำลังมีความสุขอย่างยิ่ง สงครามครั้งนี้ข้าต้องขอบคุณท่านหลัวเฟิง เป็นเพราะต้นกำเนิดมหากาฬทำลายล้างของหลัวเฟิงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่แผ่ขยายไปทั่วบริเวณ ขณะที่บรรพบุรุษอนันต์มุ่งช่วยเหลือสหาย แสงไร้ที่สิ้นสุดของมันจึงสามารถต้านทานแรงปะทะจากต้นกำเนิดมหากาฬทำลายล้างของหลัวเฟิงได้ พายุพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวแสงอันพร่างพราวอย่างเหลือเชื่อ แผ่ขยายไปทั่วบรรพบุรุษหลายสิบองค์ บาดเจ็บสาหัสถึง 26 องค์ นั่นแหละ คือต้นกำเนิดมหากาฬทำลายล้างที่แท้จริง แสงไร้ที่สิ้นสุด ควรจะมีพลังอันไร้ที่สิ้นสุด บรรพบุรุษอนันต์เข้าใจนั่นคือเส้นทางข้างหน้า มันแค่ต้องก้าวต่อไป จากนั้นมันก็จะแปลงร่างเป็นแสงอันพร่างพราวอย่างเหลือเชื่อนั้นได้ เพื่อพลังอันไร้ขีดจำกัด ข้าจำเป็นต้องบริสุทธิ์ยิ่งกว่านี้ แม้แต่แก่นชีวิตก็ต้องผสานเข้ากับแสงอย่างสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลานั้นแก่นชีวิตจะสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง สามารถปรากฏกายในรัศมีแสงใดๆในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต เมื่อนั้นข้าจะเป็นเทพอมตะอย่างแท้จริง บรรพบุรุษอนันต์เหลือบมองเส้นทางของมัน จากนั้นก็เริ่มดูดซับทรัพยากรที่สะสมมายาวนาน ด้วยทรัพยากรที่จัดหามาอย่างแข็งขัน คอยชี้นำการเติบโตของแก่นชีวิต แก่นชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ กระบวนการนี้เต็มไปด้วยความยากลำบากและอุปสรรค ยิ่งเข้าใจเส้นทางข้างหน้าชัดเจนมากเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงแก่นชีวิตก็จะราบรื่นมากขึ้นเท่านั้น เส้นทางของข้าอยู่ที่ไหนกัน บรรพบุรุษเดธไซเรน หนึ่งใน9จักรพรรดิแห่งค่ายสิ่งมีชีวิตฮุนหยวน โดยกำเนิดก็เป็นหนึ่งในสามพลังสูงสุดภายในค่าย เขายังคงค้นหาเส้นทางสู่เทพอมตะอย่างขมขื่น แต่ก็ไม่พบความหวัง ข้าสำรวจความเป็นไปได้ทั้งหมด มีเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น ที่มีแสงแห่งความหวัง การที่จะบรรลุถึงความเป็นอมตะนั้น เราต้องกลับไปสู่การดับสูญอย่างเงียบงันก่อน แสวงหาความเป็นเทพอมตะในการดับสูญ แต่เส้นทางนี้โอกาสที่จะตายสนิทนั้นน่าจะมากกว่า 99% บรรพบุรุษแห่งการดับสูญอย่างเงียบงันถอนหายใจ เส้นทางนี้เขาไม่เต็มใจที่จะยอมรับ เพราะโอกาสที่จะสำเร็จนั้นริบหรี่เกินไป ในด้านความแข็งแกร่งมันเทียบชั้นกับเหล่าผู้ฝึกฝนแล้ว แม้ว่าเหล่าผู้ฝึกฝนจะร่วมมือกัน พวกเขาก็ไม่สามารถสังหารมันได้ มีเพียงความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีเท่านั้น ที่มันจะถูกสังหารสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ มันจะมาเสี่ยงกับเส้นทางที่มีอัตราการตายมากกว่า 99% ได้ยังไง มหัศจรรย์ ช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ค่ายผู้ฝึกฝนในแดนต้นกำเนิดผู้อาวุโสหยวนกำลังอ่านมรดกที่หลัวเฟิงเขียนไว้ให้ งานวิจัยเรื่องต้นกำเนิดของหลัวเฟิงนั้นเรียกได้ว่าดีที่สุดในห้วงมิติฮุนหยวนอันไร้ขอบเขต ผู้อาวุโสหยวนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เหล่าเทพทั้ง8ล้วนบรรลุการบรรลุรู้แล้ว ความรู้ที่ลึกซึ้งของพวกเขานั้นเหนือกว่าบรรพบุรุษมาก เต่าแห่งชีวิตและความตายฮุนหยวนของหลัวเฟิงมุ่งเน้นไปที่ชีวิต โดยมีระบบต้นกำเนิดเป็นแกนหลักในเส้นทางของเขา เส้นทางของข้าต้องการเพียงระบบต้นกำเนิด ผู้อาวุโสหยวนศึกษามรดกอย่างละเอียด ซึมซับส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง เส้นทางปฏิบัติการกฎฮุนหยวนที่เขาฝึกฝนเมื่อจำนวน เส้นทางขั้นสูงสุดแห่งราชาศักดิ์สิทธิ์ที่เขาค้นพบเพิ่มขึ้นพลังของเส้นทางปฏิบัติการกฎนี้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แต่ผู้อาวุโสหยวนกลับล้มเหลวในการสร้างโลกต้นกำเนิด นั่นเป็นเพราะ โลกต้นกำเนิด นอกจากจะต้องใช้กฎแล้วยังต้องผสานเต๋าจำนวนมากเข้ากับต้นกำเนิดด้วย หลัวเฟิงนั่นคือต้นกำเนิดแห่งชีวิตและความตาย และข้าจำเป็นต้องรวมเต๋าอันยิ่งใหญ่จำนวนมากเข้ากับต้นกำเนิด โลกแห่งต้นกำเนิดต้องการเต๋าอันยิ่งใหญ่อย่างน้อย9เต๋า เต๋าอันยิ่งใหญ่9เต๋ารวมกันเป็นต้นกำเนิด ซับซ้อนกว่าต้นกำเนิดแห่งชีวิตและความตายของหลัวเฟิงมาก ผู้อาวุโสหยวนก็ค่อนข้างกังวลเช่นกัน เต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวนเป็นเต่าเดียวที่ผสานเข้าด้วยกัน เนื่องจากมีลักษณะเฉพาะมากมายในทิศทางของชีวิต จึงสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นต้นกำเนิดได้อย่างง่าย สร้าง 1,000 ล้าน 80 ล้านต้นกำเนิด ได้อย่างง่ายดาย เต่าอันยิ่งใหญ่อย่างน้อย9เต๋าจะรวมเป็นต้นกำเนิด หากข้าแสวงหาเต๋าอันยิ่งใหญ่เพิ่มเติม ระบบการผสานต้นกำเนิดก็จะยิ่งซับซ้อนยิ่งขึ้น แม้จะรู้สึกว่าเส้นทางนั้นยากลำบาก แต่ผู้อาวุโสหยวนก็ยังมีความสุข เพราะระบบต้นกำเนิดที่ละเอียดถี่ถ้วนของหลัวเฟิงได้ชี้ทางให้เขาแล้ว แต่เมื่อสำเร็จ เส้นทางการปฏิบัติการกฎหุนหยวน พร้อมกับระบบต้นกำเนิดที่เพิ่มเข้ามา นั่นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง อย่างน้อยเส้นทางข้างหน้าก็ชัดเจนขึ้น ผู้อาวุโสหยวนยังคงฝึกฝนอย่างสันโดษ 8 ขุนนางเทพแห่งค่ายฝึกฝนต่างก็มีภารกิจของตนเอง สตาร์ไลท์ซ่อมแซมส่วนต่างๆของตาข่ายห้วงเวลาอย่างขยันขันแข็ง จินออกเดินทางสำรวจหุบเหวแห่งการทำลายล้าง เพียงลำพังอีกครั้ง โม่หมานยังคงท่องไปในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต อู่หลานเลี้ยงดูลูกหลานในสายเลือดอย่างไม่เร่งรีบ ขณะที่หลัวเฟิงกำลังทำความเข้าใจเส้นทางกระบี่หุ่นหยวนภายในอาณาเขตกระเรียนโลหิต 3,000 ยุคผ่านไปโดยไม่รู้ตัว